อาจเคยไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมาย
เงาะทั้งนั้นเลยลำปางก็มีเงาะ
ลำปางก็มีเงาะที่นี่อำเภองาว
หวานอร่อย
ผมได้ต้องไปถ่ายภาพ <laughs> ลูกเล็กๆเป็นเงาะโรงเรียนลูกเล็กๆแต่ว่าอร่อยมาก กรอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
กรอบร่อนอร่อย
ถ่ายสักหนึ่งนาทีแล้วก็ไปพากทับ <laughs> ต้นเตี้ยมากเลยนะ ว้าว ลูกเล็กๆแต่ว่ากรอบร่อนอร่อยมาก
ไม่รู้ต้นแบบนี้
เตี้ยมาก
ต้นอะไรเงี้ย
เนี่ยอ่ะลุงดำ เตี้ยมากเลย เป็นพวงเป็นพวง มาก อืม